สวัสดีครับ พบพ้อกับครูหนุ่มคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง ให้เจ้าอดสายแยงกินข่าต่างขิง อดสายแยงกินลิงต่างกระต่าย อดสาฟังครูหนุ่มผู้ให้ซ้ำพ่อผู้เพิ่นดีแท้แล้วพี่น้องเอ่ย นะครับ คลิปนี้ครูหนุ่มสิมาเว้าเรื่อง น้องชูใจหรือว่าน้องแคตตี้ ชูใจ เพชรบ้านแพง ไปรำถวายเสียง อยู่ศาลแม่ฮันนี่นะครับพี่น้อง ก่อนอื่นก่อนเฮาสิเว้า เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งคลิปกันก่อน คลิปนี้ เอามาจากช่องของคุณครูอั่งเปานะครับ เบิ่งคลิปกันจักหน่อย พอเป็นสังเขปนะพี่น้องเนาะ เฮาจะมาคุยกัน เอาไปเบิ่งคลิปก่อนพี่น้องครับ
เขาดอก
เข้าใจว่าดีใจ แม่นี่ดีใจ เข้าใจค่ะ แม่เอ้ย ขอเพิ่นได้แต่สิ่งดีๆ มั่งมีสุขนะ เสียงร้องคือเสียงไหล ให้เฮงๆ ปังๆ ดังๆ ที่แม่ฮันนี่ศรีอีสาน เพิ่นมาทุกครั้ง มาผ่านมาทุกครั้ง เพิ่นก็มาทุกครั้งทุกหน เพิ่นก็มาร้องเพลงให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานฟัง เพลงมุกดา เอิ้นน้องใส่หมอหนึ่งเพลงที่สองก็เพลงแม่ฮันนี่ศรีอีสาน เพลงนี้น้องเพิ่นก็ร้องให้แม่ฮันนี่ฟัง แม่จ๋า แม่ฮันนี่ศรีอีสานเด้อ เนี่ยจ้ะ อายุเพิ่นก็ 52 ปี นะคะ สีเพิ่น สีเพิ่นแม่ เขายังจะไปเล่น พาไปเล่นที่บ้านแม่นะ 4 ปีแล้วค่ะ ไปแต่ปีนี้จะไปร้องลำไปที่สกลนครค่ะ นะคะ เพิ่นร้องลำมา ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ได้แต่สิ่งดีมั่งมีสุข ร่ำรวย ร่ำรวยนะจ๊ะ
สาธุ
ครับผมพี่น้องเป็นจั่งใดหลังจากที่เบิ่งคลิปนะครับ คลิปน้องชูใจไปรำถวายเสียง อยู่ศาลแม่ฮันนี่ ครูหนุ่มเชื่อว่าหลายคนก็สิเบิ่งแล้วล่ะ เพราะว่าเห็นวิวอยู่ช่องครูอั่งเปาก็ประมาณ 70,000 กว่าแล้วนะครับ ณ ตอนนี้คลิปน้องชูใจไปรำถวายเสียง อยู่ศาลแม่ฮันนี่ ก่อนอื่นครูหนุ่มสิเว้าแบบเป็นกลางๆ เป็นกลางๆ ไว้เลยกันแล้วกันครับ นะครับ พี่น้อง มันเป็นความเชื่อ ความเชื่อส่วนบุคคล บ่สามารถที่สิไปเว้าให้กันได้ เฮาสิไปเว้าว่ามันบ่มี มันบ่แม่นก็บ่ได้พี่น้อง ความเชื่อเกิดจากอะไร ศรัทธาพี่น้อง ศรัทธา ศรัทธาคือความเชื่อเด้ ศรัทธาบ่แม่นควายน้อยเกียกตมเด้ เนี่ย <laughs> ว่ามุก สิว่าศรัทธากับควายน้อยเกียกตมบ่แม่น ศรัทธาคือความเชื่อ เชื่อว่ามีอยู่ เชื่อว่าเป็นอยู่ เชื่อว่ามีในสิ่งนั้น เชื่อว่ามีในสิ่งนี้นะครับ ก็เกิดเป็นศรัทธา ศรัทธาท่านั่งศรัทธาความเชื่อนะครับ พี่น้อง เมื่อมีศรัทธา เมื่อมีความเชื่อว่าสิ่งนี้มีอยู่จริง สิ่งนี้มีอยู่อีหลี ก็สิเกิดปาฏิหาริย์ เกิดอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ขึ้นได้ คือจั่งพ่อแม่พี่น้องเชื่อว่าเฮากินข้าวนี่ เฮากินแล้วเฮาก็อิ่ม เห็นว่าเฮาเชื่อว่าเฮากินแล้วเฮาก็อิ่ม เฮาก็ไปกิน มันก็อิ่มนะครับ พี่น้องยกตัวอย่างเลย ความเชื่อเฮาสิว่าให้กันบ่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ความเชื่อผู้ใดไผมันบ่สามารถที่ไปว่าให้กันได้ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมันละพี่น้อง ตามที่ครูหนุ่มได้เบิ่งคลิปนะครับ ครูหนุ่มมองว่า คือในวินาทีนั้น น้องชูใจ มีความเชื่อ มีความเชื่อ 100% ละว่าแม่ฮันนี่เนี่ยมีอีหลี แม่ฮันนี่นะสามารถดลบันดาล หรืออิหยังสิ่งต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จได้ น้องชูใจก็เกิดความเชื่อ อากาศมันร้อนครับ อีกอย่างหนึ่งอากาศมันร้อน เพราะว่า เห็นน้องชูใจบอกว่ามันเป็นฮ้อนฮ้อนวูบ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 วับวับ เข้ามาในตัวแล้วก็ควบคุมเจ้าของบ่ได้เนาะ ในคลิปครูอั่งเปา ควบคุมเจ้าของบ่ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้องชูใจอาจจะพักผ่อนบ่เพียงพอเนาะ มองในอีกมุมหนึ่ง แต่ว่าถามว่าครูหนุ่มเชื่อบ่ ครูหนุ่มก็เชื่อ เชื่อว่าแม่ฮันนี่นี่มาดลบันดาลอีหลี ดลบันดาลให้น้องชูใจนะได้รับรู้นะครับ ถึงได้รับรู้ว่า เออ แม่ฮันนี่นะมีอยู่อีหลีเด้อนะครับ แล้วแม่ฮันนี่นะอาจสิรับรู้แล้วว่า เออ น้องชูใจมาอยู่แล้ว น้องชูใจเป็นเด็กน้อยกตัญญู น้องชูใจเป็นเด็กนิสัยดีก็ว่าไปนะครับ อันนี้คือความเชื่อเนาะพี่น้อง เฮาบ่สามารถมาเว้าให้กันได้ แต่ว่าถามว่าครูหนุ่มเชื่อบ่ ครูหนุ่มเชื่อ ครูหนุ่มศรัทธาบ่ ครูหนุ่มศรัทธานะครับ พี่น้อง ความศรัทธาของคนเฮานะครับ มันเป็นกรอบของผู้ใดไผมัน อยู่ในกรอบของผู้ใดไผมัน เฮาอย่าไปว่าให้กัน บ่สามารถว่าให้กันได้ แต่ว่าถามว่าครูหนุ่มเชื่อบ่ ครูหนุ่มเชื่อครับ เชื่อ เชื่อว่ามีอีหลี จั่งเป็นจั่งซั้นนะครับ แล้วน้องกะไข้เซาใหม่ๆ เกิดท้องเสีย เกิดป่วยเซาใหม่ๆพร้อม ร่างกายน้องบ่แข็งแรงพร้อม แนวมาต้อง แนวมาซูน แนวมาเทียม ก็สามารถเทียมได้ง่ายต้องได้ง่ายซูนได้ง่าย ความเชื่อคนอีสานเฮา มีแนวมาซูน ก็สามารถซูนได้ง่าย เพราะว่าร่างกายบ่ทันได้แข็งแรง 100 เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วก็ แม่ฮันนี่อาจสิมาสื่อสาร กับน้องชูใจก็ได้นะครับพี่น้อง เรื่องนี้ครูหนุ่มเชื่อเป็นนิมิตหมายอันดี อย่าลืม เลขปิงปองน้องชูใจ 235 235 นะครับ เป็นปีอิหยังก่อนล่ะเพิ่นว่า เป็นปีเกิดแม่ฮันนี่บ่ หรือเป็นอายุแม่ฮันนี่แหละ ครูหนุ่มเบิ่งบ่คัก ขออภัยเด้อ ข้อมูลบ่แน่นครับหม่องนี้ นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆ อย่าลืมครับ 235 นะครับ เลขปิงปองน้องชูใจ นะครับ พี่น้องอย่าว่า ให้กันพี่น้อง ความเชื่อผู้ใดไปมัน แต่ว่าถามว่าครูหนุ่มเชื่อบ่ ครูหนุ่มเชื่อ 100 เปอร์เซ็นต์ครับ เอาพี่น้องฝากคอมเมนต์กันเข้ามา พี่น้องมีความเชื่อว่าจังได พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังได นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สุดท้ายนี้ครูหนุ่มขอกล่าวคำว่าสวัสดี มีเงินใช้ทุกผู้ทุกคนครับ มันหมานเด้อพี่น้องเด้อ 235